ดีครับน้องหมอกสวัสดีครับ วันนี้เรามีเปอร์เซีย 3 ตัวนะครับ นี่เจ้าถิ่นครับ น้องหมอก น้องหมอกตาสองสีนะครับ มันเขี้ยว แล้วก็มีน้องชาเย็น น้องชาเย็นขี้อ้อนนะครับ ไอ้อ้วงไอ้อ้วนน่ารักที่สุดเลย สีสวยมากเลยนะครับ น้องอย่างหล่อครับ ดูครับ นี่แล้วก็มีนี่ครับมาใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องอาบน้ำให้ก่อน น้องก็น่ารักเหมือนกันเปอร์เซียเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่งกลับมาจากผจญภัยเนาะตัวนี้ก็น่ารักนะครับดูนี่ครับนักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ แผลเต็มตัวเลยครับไอ้น้อง นี่นะครับ น้องน่ารักโอ้โหนี่แหละครับไอ้ดื้อเจ้าถิ่นเราดื้อที่สุดเลยนะครับโอ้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 น้องถ่ายคลิปอยู่นิสัยไม่ดีเลย ตีเลย ตีเลย ตีเลยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่